สวัสดี สวัสดีครับผมร้านฟางทองแทรคเตอร์สองศูนย์หนึ่งสองนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยา สองห้าหกสามนะครับ วันนี้เรามาส่งมอบเครื่องคูโบต้านะครับ ที่บ้านแม่เกิ้งตำบลแม่เกิ้งอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับผม อ่าอันนี้เป็นเครื่องคูโบต้านะครับไซส์มินิน่ารักน่ารักนะครับก้อนเล็กๆลองที่บ้านแม่เกิ้งนะครับผมอันนี้เจ้าของเครื่องนะครับ ลองเป็นฟางเกี่ยเข้านะครับผมส่วนมากจะเป็นฟางกองนะครับแถวนี้ ว่าอยู่ตามเขาตามดอยนะครับนี่ก่อกับรถไถ ยันมา ห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ ลากกับคูโบต้า เอช บี หนึ่งสามศูนย์นะครับผมตาช้าง ความยาวของก้อนทำได้สั้นทำได้นะครับ นี่ก้อนแรกก้อนแรกยังไม่ค่อยสวยนะครับจะยาวหน่อยนะ ลองบนหุบเขา แบบธรรมชาตินะครับผมนะ ฟ้าก็โยนลงมาจากกระต๊อบน้อยนะครับ ก้อนหน้าอุ้มครับผมนะหน้าอุ้มหน้ากอด กับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ พบกับคนเขี่ยสายเมาครับผมนะ ไม่ได้ฮะดีก่อน ก้อนน้อย แน่นแน่นหลวมอยู่ที่เขาปรับ เชือกตึงย่อนเขาอยากได้เชือกตึงไหลเอาไปตั้งตัวไหน เป็นไงพี่สุดยอดไหม ท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม เรื่องเครื่องอัดฟาง สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดนะครับ เบอร์นั่นคือศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับ ทางร้านเรามีบริการด้านอะไหล่ ซ่อมบริการหลังการขายนะครับ ให้กับท่านลูกค้ามือใหม่ที่ไม่เคยใช้เครื่องอัดมาเลย นะครับผม นี่คือบรรยากาศที่บ้านแม่เกิ้งนะครับ อากาศรอบๆเต็มไปด้วยธรรมชาติขุนเขานะครับ เป็นฟางเขี่ยเข้านะครับส่วนมากทีนี้เขาจะเป็นฟางเขี่ยเข้าไม่มีไม่มีทุ่งนาให้วิ่งนะครับ เพราะเขาอยู่บนเขาบนดอยนะครับผม อ่าครับผมฝากร้านผมไว้ด้วยนะครับร้านฟางทองแทรคเตอร์ สนใจสอบถามเรื่องอะไหล่เครื่องอัดฟาง และอะไหล่ทุกชนิดนะครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด อีกเบอร์นึงคือศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับผม ฝากร้านผมไว้ด้วยฟางทองแทรคเตอร์ ดีไง